สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนมเปรี้ยวกกอกค่ะน้องมานนมเปรี้ยวนะคะ อยู่ กับยูทูบเบอร์บ้านลุงพลนะคะ ตอนนี้มีสมาชิกใหม่นะคะ สมาชิกใหม่ ว้าว เราได้เห็นสมาชิกใหม่นะคะ ตอนนี้ ยัง
ซื้อแล้ว
ซื้อมาแล้วเหรอ
ซื้อมาแล้ว แช่ให้เฉย
พบกับสมาชิกใหม่ของน้องหมานะคะ คือน้องลาเจียว นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวหาน้องเร็ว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 นมเปรี้ยวมาหาน้องเร็วเร็ว
ไอชาบูน่ะไอชาบูน่ะกัดเด้อไอชาบูน่ะ
นี่ ลูกสาวชาบูโอ้ยลูกสาวสนิม
โอ้
เขาให้เลี้ยงให้
ลูกของสนิม
เขาให้เลี้ยงให้
นี่แหละอร่อย
นี่แหละอร่อยนะ
<laughs>
ลูกของสนิมใช่ไหมย่าหนิง
ตัวน้อยๆมันก็หักอยู่นะบัดใหญ่มากแล้ว
ลูกของสนิม
ลูกของสนิมนะคะ
ปล่อย
ลูกของสนิม
ตามกันบาดนี้
เออ
ลูกของสนิมมาแล
เขาจะไปเชียงรายผุน้เด้อ
วนายลาเจียวจะขึ้นเครื่องบินแล้ว
ไปเชียงราย
จะส่งไปเชียงราย
จะขึ้นเครื่องบินไป
ไง
เชียงรายแล้ว
ผมไปไง
ส่งไปตามเครื่องนั่นแหละถามน้องไอ้มนน่ะเด้
กี่เดือนแล้วนะ
2,000กว่าส่งทางเครื่อง
กี่เดือนแล้วนะย่าหนิง
2,000 กว่า
ค่าส่ง2,000 กว่าเลยนะ
ไม่ใช่
พอๆกับหนึ่งที่นั่ง
ไม่ใช่บอก800
มันแล้วแต่ไปทางนู้นเขารับต้นทางให้เขาส่งยังไงเขาทำแบบส่งแบบเป็นปีหรือส่งแบบ รอบต่อรอบ
เดี๋ยวเขาดูในนั้นเขาบอกว่า800เขาโอนเงินมาให้2,000
800แต่ทางบริษัทเขาไอ้นั่นให้ เขาส่งแบบปล่อยไงมันมีแบบ
ตีตั๋วเหรอ
เออ
โปรแบบ
ลาเจียวไหมแม่อุ้มหน่อยมะแม่
ใส่กล่องใส่รองนะมีกล่อง
ลาเจียวมาแม่โอ้ยอ้วน
ใช่ต้องมีกล่องครับ
เออมีกล่องซื
เป็นหมูละ
กล่องบรรจุภัณฑ์แล้วก็
โต้
อกล่อง
น้ำ
โอ้ยโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยหนุ่มหรือแม่ตัวแม่
มาแล้ว ซื้อกล่องมาแล้ว ตัวแม่ล่าเจียว
ว้ายมาแม่อุ้มหน่อยมาแม่อุ้มหน่อยมาโอ้
ล่าเจียว
ลาเจียว อุ้มน้องลาเจียวหน่อยนะเปรี้ยวเอ้ยเปรี้ยวมาหาน้องลาเจียวเร็วนึกว่าไก่แน่ๆเลย ตื่นไหมลูกตื่นไหม ก็น่ารักเนาะ ว้ายจะไปอยู่เชียงรายเลยเหรอ
<laughs>
จะไปอยู่เชียงรายเลยเหรอ2 เดือนเลยยะหนิง
เออ
2 เดือนจริงๆอ่ะ
2 เดือนแล้ว
จะไปอยู่เชี
เขาจะมารับเอาเหรอเนี่ย
ส่งไปเครื่องบิน
ยงรายเลยเหรอฮะ
เขาให้ส่งไปในเครื่องบิน
เก่งจังเลยมาอยู่กับพี่เตี้ยเปรี้ยวก่อนมาเล่น
ให้อาหารโดยตรงใช่ไหม
ไม่อาหารก็มีในกล่องเขาใส่กล่อง
โอ้ยนี่น้องลาเจียวนะคะ น้องลาเจียวจะไปอยู่เชียงรายตัวเมียค่ะ
ฮะ เออเขาบอกถึงเร็ว
ตัวแม่จะขึ้นเครื่องบินเลย
ตอ นที่มาเนี่ยตอนที่มาเมื่อเช้านี่ร้องไห้เลยน้ำตาเปียกไม่อยู่
เหรอ กินอาหารเป็นหรือยัง
ขี่รถมากำลังเริ่มหัดกินอีกสัก2-3 วันค่อยส่งให้เขากินอาหารก่อนเป็นก่อน
ให้กินอาหารเป็นก่อนใช่ไหม
อืม แล้วก็ไปฉีดวัคซีน
กินน้ำเองก็เป็น ฉีดวัคซีนก่อน
ฉีดวัคซีนก่อนอีก2-3 วันค่อยจะส่ง
ได้ปลอกคอน่ารักจังสีส้มด้วย
ไปซื้อเมื่อเช้านี่
ยังตื่นอยู่ยังตกใจอยู่
ยังตกใจอยู่เขาบอกพี่
เขาเคยนั่งรถไหมเขาเคยนั่งรถกับย่าหนิง
ไม่เคยไม่เคยเพิ่งเอานั่งพี่อันพี่โอ้พี่ไอ
เหรอ เพิ่งเอานั่งครั้งแรกเลยย่าหนิงต้องเอานั่งทุกวัน
ใช่พี่อันนี้บอกโอ้ยอะไรเนี่ย
ให้เขานั่งรถทุกวันเขาจะได้ชิน
พี่ ไอ้ น้ำตาลบอกว่าพี่น้ำตาลบอกว่าให้
กำลังแคบป่ะ
ตอนใส่ไมโครเวฟทั้งเป็นเลยแล้วก็เปิด
เอาหัดมา ให้เขาลึงกับคน
แจ๋วแจ๋ว
ให้เขาลึงกับคนอื่นเหรอ
<laughs> เขาจะอบแล้ว <laughs> ลาเจียวเอ้ยไป เขาจะอบแล้วลาเจียวใส่ไมโครเวฟแล้ว <laughs> ลาเจียว
เตร
อบีทั้งเป็นนะ
ยมไมโครเวฟแล้ว
อบไมโครเวฟแล้วลาเจียวเอ้ยโอ้ยเจ้าสิโดนอบบัดนี้นะพระท่าน
ยังตกใจอยู่
น้องก้าว น้องก้าวจะโดนอบน้องก้าวจะใส่ไมโครเวฟแล้วเอ๊ะได้ไหนนอนหลับเลย เออ จะใส่ไมโครเวฟแล้วน้องลาเจียวนะ <laughs> ก้าวจะเอาน้องหล้าเจียวใส่ไมโครเวฟเลย
ยิ่งสีดำอยู่นะ
โอ้ยใส่ทั้งเป็นอีกด้วยพา ว่าวก็บาปหลานข่อย
จักตัวกับ12ตัวปติ
ไม่หกตัว
หกตัว
อืม ตัว
ของอันบักลูฟี่แม่ดากะตาฮักตาฮักได้หน้าตาแปลกๆเนี่ยหมาใหญ่แม่ลูฟี่นะ
ไม่ใช่ได้ลูกขึ้นไรเดียวให้เอามาให้เอามาเดินเอาเดินอย่าเดินนะเดี๋ยวไอ้นิกกี้ไอ้เจ้าอันเปรี้ยวกัดนะดูระวังนะ โอ้ยค่อยกับบลงเดินแล้วไปเดินจะมาไล่
สมมติว่าขึ้นเครื่องบินวือย่านิงเอาขึ้นรถบ่อยๆนะเขาจะได้ชินนะเออขึ้นรถบ่อยๆจะได้ชิน
เออเออนั่นแหละ
อืม
เออเอามา
อืม อืม ถือว่าขึ้นเครื่องบินเนาะ
อืม
เป็นยังไงเป็นยังไง
อืม
เออ เด็กก็ไม่ค่อยเล่นเล่นใช่ไหมเด็กก็ไม่ค่อยเล่นกับ
อืมเล่นเล่นน้องนาจาเล่นตลอด
เหรอ อ๋อเด็กเล่นอยู่ใช่ไหม
อืม
เขาได้เล่นกับเด็กอยู่เหรอ
อืมน้องนาจาอุ้มตลอด
เออมาเดี๋ยวอุ้มบ่อยๆนะคะคนสวยนะคะ
อืม อืม ไปอยู่กับ
ถ้าของในเอาอาหลงมาเล็กกว่านี้เนาะ
บอก
ในเอาอาหลงมาอุ้ยดูตา <laughs> ตาใสปิ้งเลย อุ้ยหน้าผากเป็นอย่างนี้ด้วย
เออหน้าผากแหวะก็หางก็นี่
อืม หางกระแวะเหรอ <laughs> หางดอก <laughs> หน้าผากแวะกับหางดอก
<laughs> รับกันเลยรับกันเลย รับกันเลย
ขาเป็นยังไงขามีพุงไหม
อืม
สีน้ำตาล
เออ
ว้ายขาสีน้ำตาลดูขาทางนี้สิ ว้ายขาสีน้ำตาลขาสามสี
น้ำตา อืม
มีสามสี มี
อืม
โอ้ยขวมแม่แม่เนาะ
น้ำตาลมีขาว มีน้ำตาลมีขาวแล้วก็มี
เลี้ยวไว้ขวมนะแม่เอาสนอก
ดำนะคะ น้องล่าเจียว น้องล่าเจียวของยานิงนะคะ
มันก็บ่ความล้าผมจะกล้าเว้านะ
เดี๋ยวให้เขาชินก่อนเนาะยานิงค่อยเอาไปเนาะ
มันความได้พระจิไปเว้าเนาะเขาก็ว่าแจ้งแล้วเนาะ
อืม
ให้เขาชินก่อนค่อยเอาไป ให้เขาชินเขาขี่รถกับยานิงเยอะๆก่อน
3-4 วันไปฉีดวัคซีนแล้วก็ตรวจ
เออ
ฉีดวัคซีนแล้วก็ได้ใบผ่าน
เออ
ตรวจแล้วก็ได้ส่ง
ตรวจโน่นตรวจนี่อะไรเงี้ยอืม
อืม
อืม โอ้ยหมาก็ยังจะได้ขี่เครื่องบินเนาะ
เทพื้นเลยแห้งกวางเนาะ
ไม่ใช่กว้างขึ้นเนาะ
อืม
อืม มา
มีหลังคาเนาะมันก็มีไหล
เคยได้ยินแต่ว่าหมาเห่าเครื่องบินใช่ไหม ไม่เคยเห็นหมาขี่เครื่องบิน ตัวแรก
ก็มาเมื่อไหร่จะดี อืม ตัวดีเลยสักตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องให้เดียว ตัวใหญ่
ตัว ไอ้ กันศาสตร์ตัวนี้เอาออก
โอ้
เพราะว่าสิจอมันพูดออกมา มันเป็นแนวไปละ
อืม
ให้มันเลยต้นคำไปเลย
อืมต้นมะขามมันพ่อตัดแล้วไม่จะไปโยนไปเลย
พอตัดอะไรครับ ผมบอกตัด แค่เฮ็ดเป็น แค่ตัดกิ่งมันออกเล็กๆน้อยๆมันเป็นคือต้นบอนไส้นะ
อืมแห้งแห้ง บอก
เป็นคือบอนไส้นะเห็นว่าในปั๊มในยังนะ ตัดกิ่งตัดยางออกมันเป็นบอนไซเป็นภูมิมันก็เย็นบ้านเย็นมีต้นไม้
ค่อยซื้อมาตะกบมาปลูกหน้าร้านค่อยนะ
เนี่ยเจ้าปลูกกันยังสั่น
ห้าต้น เอ็ดหง
อ่า มันก็ตัดทิ้งสั่น นี่ยังมาหน่อย
หมาน้อยเขา
เอาไปไผ
ค่อยเลี้ยง
เอามาใส่
ของพี่ลาเจียวแล้วเอามาค่อยเลี้ยงแล้วเขาส่งไปเชียงรายค่อย
มาพูดมาแม่นี่
มาแม่ลาเจียว
เนี่ยชื่อยังอ่ะ
ลาเจียว
ชื่อยังไงนะ
ลาเจียว
โอ้ยซื้อมากันเนาะ
เอาคำเล่าเขาซื้อเนี่ยนะเจ้าของเพิ่นอยู่เชียงรายพุ่น
ลาเจียว
เจ้าของเพิ่นอยู่ไต้หวัน เจ้าของเพิ่นอยู่ไต้หวันแล้วบ้านนี้แหละ อันเพิ่นจะส่งไปเอ้ยเพิ่นอยู่เชียงราย
หนาวเฮ้ยสั่นยอกเลย น่า
พี่ดอก
กันว่าเพลงสั่น
พี่ดอกมาถึง
กันว่าเพลงสั่นเฮ้ย กันว่าเพลงสั่นงอกงอกงอก กันว่าเพลงสั่นงอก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  กันว่าเพลงสั่นไว้ให้จู
เอามาเฮ้ยเลยที่ห้ามื้อแล้วส่งไปเครื่องบิน โอ้ยพอเราไปแล้วขี่เครื่องมันมาได้ขี่เครื่อง
บอก บอก ว้ายพูดน่ะ พูดน่ะ
จ้องหน้าเลย
มองหน้า
พูดน่ะ
บุญแล้วบุญเลยได้ลุงพลอุ้มแล้วบุญแล้วบุญแล้วพูดเยอะแล้วแต่พูดเยอะแล้ว
ทองนะครับแล้วก็สวัสดีป้าติ๋งนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปลุงพลหยอกน้องหล้าเจียวนะคะ
ไม่ว่าได้เอ็ดแล้วเลย
ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ น้องหล้าเจียวจากของย่าหนิงนะคะ จะส่งไปเชียงรายค่ะ ขอบคุณที่รับชมในช่องนมเปรี้ยวกกอกนะคะ น้องหมานมเปรี้ยวค่ะ วันนี้ได้เห็นน้องหล้าเจียวเป็นครั้งแรกนะคะ ขอบคุณในช่องหนูนาพาไปดูนะคะกับขอบพระคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากช่องเพชรสมรทีวีและช่องกกอกสเตชันด้วยค่ะ ช่องของช่องกกอกสเตชันนะคะ เป็นช่องของอาจารย์ธัญรัตน์ช่องเพชรสมรทีวีก็ของคุณเพชรสมรทีวีจ้า เครือพันธมิตรด้วยกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทั้ง 4-5 ช่องนี้นะคะ พี่น้องนะคะ ขอบพระคุณค่ะยังไงก็อยู่ข้างบ้านลุงพลนะคะ
หมากมันนี่ครับมันอุมากเลย
บ๊ายบายเจอกันใหม่จ้า
ใส่ถุงแล้วไปวานแถวภูแถวผามันออก